สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ โชคกมลนะครับทุกๆคน วันนี้นะครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ วันนี้ไปรับซื้อของเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่ามาคัดแยกนะครับ ทุกคนนี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเสียแล้วนะครับ นี่ครับ ที่ผมคัด แยกนะครับ ซื้อมาคัดแยกหรือว่าขายอะไรมือสองอะไรมือสองไม่ค่อยได้ขายแล้วครับ ส่วนมากนะครับมันกับหมดอายุ ใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับเครื่องซักผ้ากับสภาพอย่างที่เห็นนะครับ บนรถผมนี่สภาพแบบนี้นะครับ นี่ครับซื้อมาคัดแยกนะครับ ทุกคน นะครับ มีทีวีเก่านะครับทีวีเก่า เครื่องซักผ้านะครับพลาสติกพลาสติกถูกครับ ส่วนมากจะมา ชำแหละนะครับ นี่ครับ เพิ่งมาถึงนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ลงคลิปเกี่ยวกับ การแกะ ตู้เย็นนะครับ มื้อนี้ครับมาได้ลง แกะโลมิเนียมนะครับ หรือว่าแกะทองแดงครับเมื่อวานนี้ลงกับแกะทองแดงนะครับ แกะโลมิเนียม ไปติดตามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ หลายๆคนนะครับ นี่ครับเพิ่งถอยรถมาว่าผมได้ยังแน่ครับรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน นี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ หม้อหุงข้าวนะครับเก่าเสียแล้วนะครับหม้อหุงข้าวนี่ครับมาแกะแยก มิเนียมขาย พัดลมนะครับพัดลมนี่มีแต่พัดลมมิเนียมไม่มีทองแดงนะครับ พัดลมปัจจุบันนี่หาทองแดงยากนะครับ แกะก็แกะยากขายก็ ขายยากนะครับบ่แกะเขาบ่อยากซื้อนะครับ ปัจจุบันนี่เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นเก่า ตู้เย็นก็ประมาณหก เครื่อง นะครับตู้เย็นเก่า มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ผมได้ยังฝั่งนี้ผมได้เครื่องซักผ้านะครับนี่ครับเครื่องซักผ้า ซักผ้าก็สภาพก็ ผุพังหรือว่ามอเตอร์ดีนะครับ มอเตอร์รุ่นนี้อาจจะเป็นสี่ขานะครับถังเหล็กสี่ขา ขัดถังพลาสติกนะครับ รุ่นใหม่อาจเป็นสามขานะครับขันมันใช้งานได้ก็ เก็บไว้ขายนะครับขายให้ช่างนะครับ ให้ช่างมาเลือกซื้อเอานะครับ นี่ครับ ไว้แยกขายมอเตอร์นะครับขายมอเตอร์ขายท่อขายหลายๆอย่างนะครับเครื่องซักผ้าเก่านี่นี่นี่ครับ ขาย เก็บรวบรวมไว้หลายๆอย่างขายเป็นชิ้นนะครับ ผมแกะออกมานี่ครับบัทันลงนะครับมาใหม่ครับของ พวกดีนะครับ ซื้อมาใหม่แต่เป็นของเก่านะครับเก่าแล้วเสียแล้วนะครับ หมดอายุการ ใช้งานนะครับทุกคนนี่ครับ นี่เป็น ทีวีรุ่นเก่ามาแยกแยกนะครับแยกบอร์ดครับ มีบอร์ดมีใหม่ นี่ครับ ข้างบนมีอะไร บนกับมี เอ๊ะไปเบิ่งครับข้างบนกับพี่เครื่องซักผ้านะครับนี่ครับเครื่องซักผ้า ของเขากระทะอลูมิเนียมครับ ช่วงนี้มิเนียมลดลงนะครับโลลง ทองแดงลงเหล็กลงทุกอย่างนะครับของลดลงนะครับปัจจุบันนี้ครับ ฝาก ถึงเพื่อนๆทุกคนครับ ผู้ใดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับช่วงนี้ของลงอย่าไปซื้อแพงหลายนะครับ นี่ครับ ของลงเราก็ ต้องลดลงนะครับทุกอย่างนะครับ บ่ลดลงกำไรก็จะไม่มีนะครับ กำไรก็จะหมดนะครับทุกคนนี่ครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปซื้อนะครับไม่ได้ไปสองสามวันนะครับเพิ่งไปครับระบายของออกครับช่วงนี้ เพราะว่าของลดลงครับระบายออกหมดแล้วค่อยไปซื้อใหม่นะครับ ตกลงราคากับลูกค้า นะครับ ของลดลงผมก็ต้องลดนะครับบ่ลดแล้วกำไรผมบ่ยั่งนะครับ นี่ครับ ทีวีสองสามเครื่องครับบ่หลายครับโทรทัศน์รุ่นเก่านะครับ เก่าอีหลีนะครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนนะครับ ผู้รักอาชีพของเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะครับ ของดีก็มีนะครับปนมากกับของเก่าอะไหล่โดยเฉพาะอะไหล่นะครับอะไหล่มือสองครับ นี่ครับผมคัดแยกไว้นะครับ นี่ครับอะไหล่ เครื่องซักผ้านะครับตู้เย็น นะครับ